สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านwichienramyangyontอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ พามาชมนะฮะในส่วนของยางนะฮะเป็นตัว f o r g e n นะฮะ FK 510 นะฮะตอนนี้เรามีสเปค หลายๆไซส์ตัวนี้ก็ที่เราเอามาให้ชมก็คือจะเป็นสเปค 245 35 20 แล้วก็ 275 30 20 นะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะที่อยู่ในโซนของภาคอีสานนะฮะที่กำลังจะมองหาในส่วนของยางนะฮะที่ในเรื่องของการเกาะถนนนุ่มแล้วก็เงียบนะฮะ เราก็ขอแนะนำเป็นยางแบรนด์ชั้นนำตัวนี้เลยนะฮะซึ่งต้องขอบอกเลยว่า ใช้ดีแน่นอนนะฮะ การันตีเลยจากร้านwichienramyangyontสาขาสุรินทร์นะฮะ ราคาพร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากร้านเราด้วยนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายฟรีทุกอย่างครับยังไงก็ฝาก อีกรอบหนึ่งนะฮะครับผม